เพจ เฟซบุ๊ก พรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความระบุว่ากรณีครูพูดถึงพลเอกเปรมในชั้นเรียนต้องทำความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศไม่ใช่ล่าแม่มดเพื่อกำจัดคนคิดต่างจากกรณีมีครูท่านหนึ่งพูดถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในชั้นเรียนในฐานะตัวอย่างเมื่อพูดถึงการปกครองในระบอบอำนาจนิยมและมีการพาดพิงถึงประเด็นเพศวิถีพรรคก้าวไกลเห็นว่าสิ่งที่ครูท่านนั้นต้องตั้งข้อสังเกตทางเรื่องเพศและเรื่องข้อเท็จจริงต้องพูดด้วยท่าทีที่ระมัดระวังและตระหนักถึงการเคารพความหลากหลายทางเพศมากกว่านี้แต่เราไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของนายกรัฐมนตรีการกระทำของผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและการล่าแม่มดโดยขบวนการจัดตั้งของสื่อฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่กดดันให้มีการลงโทษครูท่านนั้นอย่างไม่เป็นธรรมจริงอยู่ว่าพูดถึงพลเอกเปรมในลักษณะมีอคติทางเพศเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่การแก้ปัญหาของกรณีนี้ควรเป็นการตักเตือนและอบรมทัศนคติครูเรื่องการเข้าใจความหลากหลายทางเพศไม่ใช่ดำเนินการทางนิติสงครามทั้งทางกฎหมายและทางวินัยรวมทั้งใช้การกดดันทางสังคมอย่างการล่าแม่มด การที่มวลชนและสื่ออนุรักษ์นิยมหยิบยกกรณีนี้ขึ้นมาล่าแม่มดครูท่านนี้เป็นเพราะต้องการให้ชั้นเรียนตระหนักถึงความเข้าใจความหลากหลายทางเพศและตระหนักถึงปัญหาการบูลลี่หรือเป็นไปเพื่อปิดปากทุกคนที่เห็นต่างจากตนเองโดยการกดดันให้ใช้กลไกอำนาจรัฐเข้าเล่นงานกันแน่ถ้าผู้ที่ออกมาโจมตีครูท่านนี้เห็นความสำคัญของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์สิ่งที่เราควรส่งเสริมคือการเปิดให้ห้องเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยมีการถกเถียงแลกเปลี่ยนข้อมูลกันทุกด้านและหักล้างกันด้วยเหตุผลไม่ใช่การใช้อำนาจปิดปากสร้างความกลัวและสถาปนาความจริงเพียงด้านเดียวในแบบผู้ที่มีอำนาจต้องการให้เชื่อ